ครับสำหรับส่วนที่เราจะต้องมาแก้ไขก่อนที่เราจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ ในส่วนนี้จะพูดถึงเรื่องของการจัดการสมาชิกนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยขณะนี้เนี่ยก็จะมีสมาชิกหนึ่ง หนึ่งคนนะครับ เป็นพื้นฐานนั่นก็คือแอดมินนะครับ เราจะเข้ามาดูว่าแอดมินของเราต้องมีการเปลี่ยนค่าอะไรบ้างนะครับ ให้เข้ามาดูที่เมนูหลักนะครับ จะมีหัวข้อการจัดการสมาชิกนะครับ หรือว่าจะดูที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะมีการจัดการสมาชิกอยู่ตรงนี้นะครับ ลองเข้าไปดูครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าจะมีสมาชิกอยู่หนึ่งคนนะครับ เวลาเราได้รับเว็บไซต์ไปแล้วเนี่ย ก็จะมีสมาชิกเกิดขึ้นหนึ่งคนนะครับ ก็คือเจ้าของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะครับ ก็คือในส่วนของอีเมลนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ให้แก้เป็นอีเมลของเจ้าของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จัดการกับรหัสผ่านใหม่นะครับ หลังจากนั้นให้ยืนยันรหัสผ่านใหม่นะครับ ในส่วนของกลุ่มนะครับ ไม่ต้องแก้ไขค่าใดๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้ตั้งค่าของแอดมินเนี่ยให้เป็นค่าของ super administrator นะครับ นั่นหมายถึงว่าสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเว็บได้นะครับทางด้านพารามิเตอร์นะครับที่ภาษาด้านหลังและด้านหน้าเนี่ย อันนี้ก็คือเลือกตามความถนัดของแต่ละท่านนะครับ ว่าแต่ละท่านถนัดภาษาด้านหลังด้านหน้าเนี่ยเป็นภาษาอะไรนะครับ ซึ่งเราก็จะมีสองภาษาก็คือภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ Editor ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการเขียนเขียนบทความนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะมี Editor ที่ชื่อว่า TinyMCE นะครับ มีมาให้ แต่ถ้าเราไม่เลือกเนี่ยค่า default ก็จะเป็นค่าตามที่เว็บไซต์ตั้งเอาไว้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยเราจะตั้งไว้ให้ไว้อยู่ที่ TinyMCE นะครับ แต่ถ้าไม่เลือกก็จะใช้ค่า default นะครับส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาดูแล้วก็แก้ไขก็คือเรื่องของ time zone นะครับ เราต้องมาดูว่าเราอยู่โซนประเทศอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเว็บไซต์มีการตั้งค่าตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย ค่าค่าตรงนี้ก็จะเป็น default เหมือนกันหมดนะครับ สมาชิกทุกคนก็จะมี time zone เหมือนกันหมดนะครับ เว้นแต่ว่าเราจะเป็นสมาชิกที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ประเทศอื่น เราก็มาสามารถแก้ไข time zone ตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของภาษาด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย ก็อยู่ที่ค่า default ของเว็บไซต์ด้วยว่าเว็บไซต์ตั้งค่าอะไรมานะครับ เว็บไซต์ของเว็บ GetGet นะครับที่เป็นที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมด เราจะตั้งค่าเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ แต่อันนี้แล้วแต่ความถนัดของผู้ใช้งานนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้กด save นะครับ ตอนนี้ผมไม่กด save เพราะผมไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับท่านที่ได้รับเว็บไซต์แล้วเนี่ยก็รบกวนแก้ไขตรงในส่วนตรงนี้นะครับ ผมกดปิดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของภาษานะครับ อันนี้เป็นการจัดการเฉพาะสมาชิกผู้ใช้งานนะครับ อันนี้จะขอรวมเอาการตั้งค่าภาษานะครับ เข้ามารวมในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ไปที่ส่วนขยายนะครับ จะมีการจัดการภาษาอยู่ นะครับ สังเกตว่าการจัดการภาษาเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ส่วนก็คือส่วนของเว็บและส่วนของแอดมินนะครับส่วนของแอดมินก็คือด้านหลังตรงนี้นะครับทั้งหมดที่เราใช้งานอยู่ขณะนี้นะครับสำหรับส่วนของเว็บก็คือด้านหน้านะครับที่ให้เราเราให้ปรากฏครับตอนนี้มี สอง ภาษา นะครับภาษาที่มีเครื่องหมายดาวอยู่อย่างนี้เป็นค่าปกติเนี่ยก็คือภาษาที่เรากำลังใช้งานอยู่ณขณะนี้ นะครับตอนนี้เนี่ยที่หน้าเว็บของเราเป็นภาษาไทยนะครับที่แอดมิน administrator ก็เป็นภาษาไทยเช่นเดียวกัน นะครับถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีแค่ super admin คนเดียวเท่านั้นที่เปลี่ยนได้ นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษ ทั้งหมด สมาชิกทุกคนก็จะมีค่า default เป็นภาษาอังกฤษหมด ยกเว้นแต่ว่าสมาชิกคนคนนั้นเนี่ยจะไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยในส่วนของตัวเองการใช้งานของตัวเอง นะครับโอเคอันนี้เป็นส่วนของการแก้ไข สมาชิกนะครับเมื่อเราเข้ามาใช้งาน Joomla แล้วครับ